ดังปิ้ง สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนด้วยค่ะ วันนี้นีจะมาตอบคอมเมนต์แล้วก็มาพูดถึงนะคะ ทั้งเล่าทั้งพูดทั้งตอบนะคะ คอมเมนต์นะคะ จากคลิปที่ 9 นะคะ จากคลิปวิดีโอที่ 9 ที่นีเล่าเรื่องที่ว่านีไปพบรักกับผู้อำนวยการโรงเรียนเนาะ จากผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็ได้รักกัน คบกันมา 9 ปีเนาะ ที่นีจะมาพูด นีก็นั่งคิดนะว่า จะพูดดี จะลุกขึ้นมาทำคลิปนี้ดี หรือว่าไม่ทำนะคะ แต่พอคิดไปคิดมา ลุกขึ้นมาดีฝ่านะคะ เพราะว่าก็จะได้หายข้องใจเนาะ เพราะว่าบางครั้งบางคนเนี่ยเยอะมากนะ เยอะมากเนี่ย นี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะ คอมเมนต์นะ ที่เข้าใจนะ ฟังแล้วก็เข้าใจนีนะ เข้าใจคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะ แทบจะที่เข้าใจนะ นี่อ่านแล้วนี่ก็ร้องไห้นะ ตาก็ไหลนะ ปลื้มนะ แล้วก็บางคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะคะ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็เยอะ นี่ก็อ่านเนาะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เพียงแต่ว่า เออ ใช่ เพราะว่าเราเล่าไปเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าใครต่อใครเขาก็ เราเล่าลง YouTube ก็ต้องมีคนเข้ามาดูใช่ไหมคะ เข้ามาฟัง บางคนก็ไม่เข้าใจ ก็จะมีหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ที่พูดนะคะ ที่ <laughs> ไฟมันก็จะมืดๆเนาะ ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่า เขาเป็นแค่ครูนะ ถึงจะเป็นผู้อำนวยการ แต่ก็เป็นเงินเดือนครูนะคะ แค่ระดับครูก็ไม่ได้มากมาย เพราะการที่ว่าเขาหย่าร้าง เขาก็จะต้องส่งลูกเรียน ส่งเมีย มันเป็นกฎหมายเป็นธรรมดา ใช่ค่ะ ถูกต้องมากๆเลยค่ะ คลิป คอมเมนต์นี้ดีมากนะคะ นี่ก็เลยว่าขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะ เพราะว่าคุณเขาก็อยู่ต่างประเทศ เขารู้จักการว่า รู้กฎหมายอะเนาะว่าคนที่เขาหย่าร้างอะเนาะ ที่ยังมีลูก มีเมีย มีอะไรต้องส่งเรียนอย่างเงี้ย เขาจะต้องรับผิดชอบ แล้วก็ คุณเขาบอกว่า คอมเมนต์มาก็เขียน เขาก็เขียนดีนะ เพราะเขาว่าเขาขอออกความเห็นนะ ออกความคิดเห็น ถูกค่ะ ดีมากๆ เลยคอมเมนต์นี้นะคะ ก็นี่ก็เลยอยากจะมาพูดเนาะ ว่า ก็อยากจะมาอธิบายด้วยเนาะว่า ทำไมนี่พูดว่าผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัวนะคะ คือเขาเป็นถึงระดับผู้อำนวยการโรงเรียนนะ เงินเดือนเขาก็คงจะเลยหมื่นขึ้นไปนะคะ ก็ 20,000 อย่างเงี้ยค่ะ คิดได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นระดับผู้บริหารงานเขามันก็ต้องเยอะ อันนี้ก็เขาทำงานมันก็เป็นความถูกต้องเนาะ ที่ว่าเขาจะต้องส่งเมียเขาตามกฎหมาย ส่งลูกเขาตามกฎหมาย ก็คงจะไม่มี ก็เป็นไปไม่ได้ที่ว่าเขาจะให้เราเนาะ อันนี้ถูกนะ แต่ในข้อกฎที่ว่าทำไมนีว่าผู้ชายเขาเห็นแก่ตัว เขาเป็นถึง อันนี้พี่นีก็จะมาพูดถึงเนาะว่า เขาเป็นถึงระดับผู้บริหาร เขารูปหล่อ เขาหน้าตาดี เขาอยู่ในสังคม เขาสามารถที่จะไปเลือกผู้หญิงระดับเดียวกับเขา อย่างที่นีเล่าเนาะ แล้วก็ผู้หญิงที่แบบไม่ต้องช่วยเหลือ คือว่าแบ่งปันกันน่ะ อย่างคุณเขาคอมเมนต์มาเนาะ เขาบอกว่าการอยู่ คือว่าเขาช่วยกันออก ไปกินไปอะไรก็ต้องแชร์กันช่วยกันออก เพราะว่าอยู่ คือว่าในเหตุการณ์ของนี สามีล้มละลาย นีมีหนี้มีสินแบ่งมาจากสามี แล้วนีอยู่พิการกันแหละ ก็ยังเดินไม่ได้เนาะ นีก็บอกผู้ชายนะว่า คุณคิดดีๆ นะที่จะมาเลือกผู้หญิงอย่างฉัน เพราะว่าฉันไม่มีอะไรเลย ฉันเป็นคนที่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ถ้าสมมติว่าเขาไม่เห็นแก่ตัว เขาคิดว่า โอเค ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะสำหรับฉันตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหม คือว่าเขาไม่เหมาะ เขาเป็นถึงระดับผู้อำนวยการโรงเรียนนะ เขาอยู่ควบคุมครูเนาะ ครูที่สอนหนังสือเด็กๆ ให้รู้จักรับผิดชอบ ให้รู้จักอ่านจักเขียนเนาะ แต่ว่าเขาก็จะต้องรู้ว่าเขาจะเดินเข้ามาในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ เขาจะต้องรู้จักเลือกแล้วว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะสำหรับฉัน เขาสามารถที่จะไปหาผู้หญิงที่แบบระดับเดียวกัน หรือว่าที่มีเงินที่สามารถทำงานได้นะ ที่ว่าจะออกไปเที่ยวด้วยกัน จะไปกินอะไรอะสามารถแบ่งปันแบ่งครึ่งกันได้เนาะว่า แชร์กันใช่ไหม แต่นี่เป็นคนที่ว่าณเวลานั้นนีพิการเส้นโลหิตแตกกำลังหัดเดินนะ เงินทองก็ไม่มี คือว่าได้มาแต่หนี้แต่สินแบ่งหย่าร้างอยู่ในช่วงหย่าร้าง อยู่ในช่วงชีวิต คงเคงเนาะถามเขาแล้วว่า คุณเลือกดีหรือยัง แต่เขาบอกเขาเลือก อันนี้นะก็จะเล่าด้วยเนาะว่า เขามาเลือกเราทำไม ทั้งๆที่เขาก็มีโอกาส นี่ตรงนี้ แล้วเราเข้าใจนะว่าผู้ชายคนนี้เขามีลูก เขาต้องส่งลูกเขาเรียนมหาวิทยาลัยต้องใช้เงินเยอะ เขาก็จะต้องส่งเสียเมียเขา อันนี้เราเข้าใจเราพยายามอดทนถึง9 ปีนะคะคุณ อดทนถึง9 ปีเนาะจนเขาหย่าร้างกับภรรยาของเขา แล้วเขาเมียเขาได้เยอะมากแบ่งคนละครึ่ง สมบัติการขายบ้านขายอะไร เออทรัพย์สินที่เขาสร้างกันมา แล้วเงินเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยอันนี้กฎหมายนะ อันนี้จะพูดเนาะเขาแบ่งกัน เขาได้เงิน ลูกเขาได้เรียนหนังสือ แต่ผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้เที่ยวได้กินหรูหราไปกับเขา แต่ผู้หญิงคนนี้ถูกลืม ใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ถูกลืม เขามานอนกับเรา เราดูแลเขา ออกเที่ยวออกบำบัดเวลาที่เขาเจ็บป่วยเราดูแลเขา แต่ไม่ได้อะไรเลยอะคุณ อีผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อะไรเลย ที่เล่าให้ฟังนะ ว่าฉันไม่ได้อะไรเลย แต่เมียเขาอยู่เฉยๆ ถึงเขาเลี้ยงดูกันมา เขาสร้างชีวิตกันมา เขาได้ อันนั้นเหตุการณ์ที่เขาได้เขาเลิกกันแล้ว เขาแบ่งกันแล้ว ลูกเขาได้เรียนหนังสือ เขาเป็นพ่อที่ดีเขารับผิดชอบ แต่เมื่อลูกเขาเรียนจบแล้ว เรารอเขารอวันที่ว่าเขาหมดภาระจนถึง9 ปี เขาหย่าร้าง จนเขามีเงินมีทอง เขาพาเที่ยวหรูหราแต่เขาไม่สามารถที่ว่าจะให้เงินผู้หญิงใส่มือผู้หญิงสัก10 แฟรงค์20 แฟรงค์เขาไม่สามารถให้ได้ การที่ว่าคุณพาผู้หญิงจนๆคนหนึ่งที่พิการออก ไปมีหน้ามีตา แต่เขากลับมาเขากินอะไร ใช่ไหมคะ นี่ความน้อยเนื้อต่ำใจทำไมว่า ผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัว เมื่อลูกเขาเรียนจบ เรามีความหวังจากเขาที่เขาให้เรา เขาบอกว่า เขาจะไปซื้อบ้านซื้ออะไรจะอยู่กับเรา เราก็รอเขา เราเชื่อเขา จนลูกเขาเรียนจบ เขาก็มีเงิน เขาไม่ต้องไปส่งเสียใครเลย เขาไม่ได้ส่งเสียใครเลย เขามีเงิน แต่เขาไม่เคยที่จะมาถามว่า เออ ฉันช่วยเธอ จ่ายนู่นจ่ายนี่ ฉันให้เธอเท่านี้เท่านี้นะ ตลอด9 ปีที่เราอดทนอยู่กับเขาเนาะ มันไม่มี แล้วเขามาทิ้งเรา ทิ้งเราในวันที่ว่าเราต้องการเขา ดูคลิปที่9ดีๆนะคะ เขาทิ้งเราในวันนั้น คุณเข้าใจไหมว่ามันเจ็บ มันเจ็บ มันเจ็บสำหรับลูกผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเลือกเรา เราอยู่กับเขา แต่เราอ่ะไม่ว่าอะไรเขาหรอกนะ เราขอขอบคุณเขาด้วยนะ ขอขอบคุณเขา ที่เขาทิ้งเรา มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเนาะ ให้เรารู้ว่าคนจนคนรวยเขาเป็นยังไง ทุกอย่างอะเรารู้ว่าถ้าสมมติว่าเรามีแรงแล้วเคยแต่งงาน เคยมีครอบครัวเรารู้ว่าภรรยาจะต้องช่วยเหลือสามี เพราะว่าสามีคนเดียวอะไปไม่รอดเนาะแต่อันนี้เราเป็นแฟน เราเป็นแฟนเขา เขาจะหยิบยื่นให้เราสัก5 บาท10 บาทใส่กระเป๋าเนี่ย สมมติว่าไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยอะเธออยากได้อะไรฉันให้เธออะไรเงี้ย มันไม่มีอ่ะ มันไม่มี แล้วก็ให้ความหวังเรา แล้วก็ทิ้งเราอย่างเงี้ย การที่เราออกไปเที่ยวกับเขา มันไม่ใช่ว่า มันเป็นบุญ มันเป็นโอกาสที่ดีเนาะเขาเข้าใจให้เขาก็ได้มีเราไปอยู่กับเขา ได้ออกไปไปโชว์ไปอะไรอย่างเงี้ย อีผู้หญิงโง่ๆคนหนึ่ง มันก็ไม่ได้โง่นะ ไม่ได้โง่นะ แต่เพียงว่าความซื่อความดีของเรา ความหวังไงคะ หวังวันหนึ่ง ทำไมถึงเล่าให้ออกมานะ ก็คือความหวังไงคะ หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเห็นความดีของเรา วันหนึ่งที่เขาจะพร้อม เขาเอาเราออกหน้าออกตา ในเวลาที่ว่าอยู่ในสังคม แต่เวลาเขากลับไปบ้านเขา เราก็กลับบ้านเรา มันก็เป็นความอดทนของลูกผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ ที่ทนนะ ที่ทนอยู่ได้นะ ก็อยากให้รู้ว่า รู้ค่ะ รู้ว่าชีวิตในการครองชีพเนี่ยมันสูงเนาะ มันสูง มันจะต้องช่วยเหลือกัน แบ่งปันกัน สมมติว่า ไปเที่ยวก็ต้องช่วยกันออกค่าคนละครึ่ง ไปกินข้าวก็ออกคนละครึ่ง มันก็จะอยู่อีกลักษณะหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นดิฉันนะ ไม่มีเงินนะ ผู้ชายบอกว่าไปกินข้าวกันออกคนละครึ่ง ฉันก็ไม่ไปนะ ไม่ไปนะ แต่ว่าถ้าฉันเป็นผู้ชาย ฉันมีเงิน ฉันจะทนเห็นผู้หญิงที่ว่าฉันพาไปเที่ยวไปกินหรูหรา เขากลับมา ฉันจะต้องมองลึกๆว่าเขาอยู่ยังไง เขากินยังไง เขาใช้ชีวิตยังไง ตอนที่เขาอยู่ที่บ้านเขาแล้วผู้หญิงคนนี้อยู่ไง ถ้าเป็นตัวดิฉันนะ ถ้าเป็นตัวดิฉันที่อยากได้ผู้หญิงเข้ามาในชีวิตเนาะ คือว่าการให้นะคะ ให้ด้วยความเสน่หา แต่ผู้ชายบอกว่าเธอไม่ใช่เป็นผู้หญิงขายตัวนะคะ จากคอมเมนต์ของคุณอะไรนะคะ ที่อ่านแล้วก็ขอออกความคิดเห็นดีมากค่ะ คือว่าที่ผู้ชายเขาบอกว่าเขาไม่ให้เงินเรา เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นผู้หญิงขายตัวเนาะ อันนี้มันก็เป็นคำว่าง่ายเนาะ ถ้าผู้ชายเห็นแก่ตัวพูดเนาะ เขามาเอาเรา เขาไม่ได้ไปเอาผู้หญิงขายตัว เพราะอะไรนะคะ อย่าเปรียบไม่ได้ค่ะ คำนี้เปรียบไม่ได้นะ การที่ผู้ชายให้เงินผู้หญิง ให้เพราะความรัก ให้เพราะความเสน่หา ให้เพราะว่ารู้ว่าเขาไม่มี ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงขายตัวหรอกค่ะ เนาะ อันนี้พี่ณีก็จะมาพูดแค่นี้เนาะ ก็อยากจะมาตอบคอมเมนต์นะ ที่ว่าพี่ณี ทำไมพี่ณีพูดว่าเขาเห็นแก่ตัว ก็ลองพิจารณาว่า เขาอาจจะไม่เห็นแก่ตัว หรือว่าเห็นแก่ตัว ก็มันผ่านมาแล้วนะคะ มันผ่านมาแล้ว พี่ณีก็ขอบคุณเขา ขอบคุณมากๆ เลยที่เขาไปจากชีวิตเรา มันทำให้เราเข้มแข็ง ให้เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ไม่งั้นก็หน้ามืดอยู่งั้นน่ะ โง่งมนะ แหวกว่ายอยู่ในความมืดเนาะ ไม่สว่างสักทีนะ จริงๆ จริงๆ ค่ะ ทุกคน ขอบคุณเขานะ แล้วก็จะมาพูดต่ออีกนิดหนึ่งนะ ผู้ชายคนนี้ไม่มีความสุข เขาไปจากเรา เขาไปเจอผู้หญิงคนใหม่ การที่ว่า take care การดูแล เชื่อไหม ถ้าเขาไปมีผู้หญิงคนไทย เขาจะต้องช่วยเหลือครอบครัวคนไทย คนไทยต้องการ คุณมีเงิน คุณจะแค่บำเรอได้ยังไง คนไทย ถ้าคุณจะไปเอาเมียคนไทย คุณก็จะต้องช่วยเหลือครอบครัวเขา ให้เงินให้ทองเขาบ้าง ไม่งั้นใครจะไปอยู่กับคุณนะคะ จริงๆ อย่างเขาอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ เขาได้อยู่ด้วยกัน ฐานะเดียวกัน แต่การเอาอกเอาใจ การอ่อนหวาน การ take care จะเหมือนกันไหมคะ มันจะเหมือนกันไหมคะ แบบเรานี่แบบง่ายๆ หัวอ่อน เราไม่ใช่คนโง่ แต่เพียงว่าเราเป็นคนดี เราหัวอ่อน เราไม่ชอบการถกเถียง เราไม่ชอบการงอน เราไม่ชอบการให้เขาหนักใจ เรายอม เรายอมทุกอย่าง เรารอ เรารอนะคะ เพราะเราเป็นคนดีนะคะ เป็นคนดี ที่ว่ารอเขา คิด เราเป็นคนมีความคิดที่ว่า โอเค เดี๋ยวเขาก็ผ่านหน้าที่ พอเขาหมดหน้าที่ เขาก็คงจะได้เข้ามาดูแลเราในบั้นปลายนะ เพราะว่ามันก็เวลา 9 ปีมันก็เยอะเนาะ แต่เขาไม่สำนึก เขาไม่คิด คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้เขาอยู่กับผู้หญิง เขายังคิดถึงผู้หญิงคนนี้นะ เพราะเขาหาไม่ได้ ถ้าเขาหาได้ เขาหาได้ แต่ถ้าเขาไปหาคนไทย คนไทยมีเยอะนะคะ ผู้หญิงที่ดีๆ นะคะ ที่จะคอยอยู่เคียงข้างเขา แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำตัวหวงเงินของเขา ที่ว่าให้ผู้หญิงไม่ได้ ถ้าให้ผู้หญิงคือว่าเหมือนก็ซื้อผู้หญิง เขาจะไม่มีความสุข เขาอยู่กับผู้หญิงฝรั่ง เขาอยู่ผู้หญิงชาติเดียวกันหรืออะไรนะ การอ่อนหวาน การดูแล การเข้าใจ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะผู้หญิงไทยจะเป็นผู้หญิงที่ดี แล้วก็เข้าใจ ทำไมพวกฝรั่งอยากได้เมียผู้หญิงไทยล่ะคะคุณ คุณก็เป็นคนไทยนะคะ <laughs> ขอโทษนะคะ คลิปนี้ไม่ได้โมโห ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ ลุกขึ้นมาพูดว่า การที่ให้เงินผู้หญิงไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงหาเงินแล้วก็เท่าเรามีเราก็แบ่งกันนะ ที่พี่ณีลุกขึ้นมา ขอโทษทีนะคะ FC ทุกๆ คนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอโทษทีนะคะ